มาแล้วครับ Spider Book ครับเลโก้จีน Spider Book เล่มนี้นะครับ มีชิ้นส่วนทั้งหมด 2,895 ชิ้นนะครับ มีสีดำกับสีแดงตัดแบบนี้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าสไปเดอร์แมนนูนๆออกมาแบบนี้ ด้านข้างก็จะเป็นทรงเหมือนหนังสือเลย ที่เห็นเขียน Spider Book ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนี่เป็นสติ๊กเกอร์ติดนะครับ ส่วนอื่นเป็นชิ้นส่วนเลโก้ต้องต่อขึ้นมาทั้งหมด เป็นเล่มแบบนี้เลย ถ้าใครชอบต่อเลโก้บอกว่าน่าเก็บสะสมมากนะ Spider Book Iron Book สวยหมดทุกเล่มเลยนะครับ เปิดออกมาด้านในก็จะเจอกับ Mini Figures 52 ตัวนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า Spider-Man 52 ตัวนี้คือสูตรอะไรบ้างนะครับ ผมทำคลิปรีวิวไว้แบบละเอียดเลยนะ อยู่ในช่อง YouTube DJ Ten Smith ตามกันไปดูได้ที่นั่นเลยนะครับ เพราะว่า TikTok อธิบายไม่หมดแน่ ๆ ว่าแต่ละตัวคือชุดอะไรสูตรอะไร มาจากทั้งหนังเกมแล้วก็ comic ครับ